แล้วลืมเอาโทรศัพท์ไปเดินมาถึง หมด ขึ้นคนตรงนี้ก็นึกขึ้นได้เอ้ยลืมโทรศัพท์
โอ้ไม่เลย รอบนี้แล้วกัน
เอา ไก่ไปเลยหรือว่ากินข้าวกันก่อน
กินข้าวก่อนเลย
เออกินข้าวก่อน
แต่พวกนั้นไปไหนจ๊ะ
อร่อยไหมน้องจอย
น่ากิน แจ่ไปหน่อยพี่
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อันนี้น้องจอยคนสวยนะคะ มาจากอีสานเลยเนี่ย
สาวนครพนม
คนจังหวัดอะไรคะ
นครพนมค่ะ
คนนครพนมขาวสวยนะคะ เขามา ร่ำรวยที่จังหวัดน่านกันนะคะ พวกคนงานก็มากรีดยางร่ำรวยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้
ไม่อย่างหนาแดงขึ้นมาเลยนี่
ข้าวผัดอร่อยจ้า
ข้าวไม่ด้วยแล้วข้าวเปียก
เจ๊มี ข้าวเหนียวปลาย่าง ยังไม่หิวไง เดี๋ยวสักพักสักบ่ายโมงจะกินข้าว
สวัสดีค่ะ พี่จอยนะคะ วันนี้พี่จอยเข้าสวนนะคะ ที่จังหวัดน่าน วันนี้มาขายยางพารานะคะ เพื่อนๆไปชมบรรยากาศในการที่ คนงานเก็บยางแล้วก็ ทุกยางขึ้นรถนะคะ เพื่อที่พี่จอยจะไปขายนะคะ ราคายางช่วงนี้นะคะก็ ดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ครั้งที่แล้วพี่จอยขายได้ 25 บาทประมาณนี้นะคะ ครั้งนี้ก็ โทรไปถามแล้วนะคะ
พี่
เขาบอกว่าได้
จอยจะต้องตามรถคันนี้ไปนะคะ
26 บาทบวก
เพราะว่าพี่จอยจะไปขายยาง
หมายความว่า 26 บาทได้แล้วนะคะ แล้วก็เขาจะบวกให้อีกเท่าไหร่
รถที่มาทุกยางพี่จอยจ้างเขา
ไม่รู้นะคะ
คันละ800นะคะเพื่อนๆจ๋า
อาจจะบวกให้ 20 ตังค์ 30 ตังค์ประมาณนี้นะคะ
เที่ยวละนะคะเที่ยวละ
นี่คือบรรยากาศนะคะในการเก็บ
800
ยางขึ้นรถนะคะ
ระยะทางประมาณ3 กิโลนะคะ กับ
แล้วเดี๋ยวพี่จอยจะนั่งรถคันนี้ไปขายกับเขานะคะ
ในสวน ที่จะทุก
แล้วเราต้องรอเที่ยวต่อไปนะคะ
ยางไปขายประมาณ
นี่คือบรรยากาศ
3 กิโลนะคะ ที่เราจะไปขายที่
ในสวน
ร้านรับซื้อ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เมื่อกี้คนงานก็พักทานอาหารกันนะคะ ทานอาหารเที่ยง ตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ค่ะ คนงานขนขึ้นรถแล้ว พี่จอยจะตามเข้าไปนะคะ
ก็ คนงาน 10 กว่าคนนะคะ 10 กว่าคนก็มาช่วยๆกัน
เออ
ที่ยังดูน้า
ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็พี่จอยก็เอามาขายนะคะ
เดินไม่ได้
ก็ชั่งเป็นกิโลกิโลแบบนี้
น้ำเบานะเออ
แล้วก็ชั่งเสร็จตะกร้าเราก็ต้อง
นั่นแหละปนเลยว่ะ
โอ้ยังไม่ได้
เอาตะกร้าเปล่ามาชั่งอีกทีก็หักลบคูณหารกันไปนะคะเพื่อนๆจ๋า
อืม
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา
อยู่หน้ามันนานเรียงหวาง
อย่าลืมกดไลค์
นั่นเลย
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ และกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า